Welcome to The Cave. That's me, The Cave. Yes, yes, I'm a talking cave. Someday you will find yourself descending my depths in search of what you desire. And
อะไรคือความปรารถนาที่ลึกที่สุดในใจ คุณจะยอมแลกทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาหรือไม่ ประโยคที่ผู้บรรยายบอกใบ้ก่อนจะเริ่มเกม ว่านี่ไม่ใช่ถ้ำธรรมดา แต่เป็นส่วนลึกในใจของเราทุกคน ถ้ำแห่งนี้เปรียบเสมือนส่วนลึกในจิตใจของพวกเขา เป้าหมายของพวกเขาคือการหลุดพ้นจากเรื่องราว ความผิดที่เคยทำไว้ในอดีต และแก้ไขมันให้ถูกต้อง ใน The Cave จะมีคนเฝ้าประตู ซึ่งถ้าเปรียบ The Cave เป็นเหมือนกับนรก คนเฝ้าประตูนี้น่าจะทำหน้าที่เหมือนยมบาล ที่คอยทดสอบจิตใจเราเป็นครั้งสุดท้าย
Cute, isn't it? Open the employees' back entrance.
Gameplay ของ The Cave เป็นแนวไขปริศนาในการเล่นแต่ละรอบ เราจะต้องเลือกตัวละคร 3 ใน 7 ตัวละครเพื่อช่วยกันผ่านด่าน และคอยเก็บเนื้อเรื่องของแต่ละคน ผ่านภาพวาดบนผนังถ้ำ ซึ่งแต่ละตัวละคร
Someday you will find yourself
ก็จะมีพลังและเรื่องราวในใจที่ไม่เหมือนกัน
in search of what you desire.
เรามาทำความรู้จักเรื่องราวของพวกเขากันครับ
You find either. The night.
ภาพลักษณ์เขาคืออัศวินผู้กล้าหาญ แต่ความจริงแล้วเขาเป็นเพียงเด็กรับใช้ ที่สวมรอยเจ้านายผู้จากไป ภารกิจปราบมังกรเพื่อพิชิตใจเจ้าหญิง จึงกลายเป็นบททดสอบครั้งสำคัญของเขา
Please, not another chivalrous knight trying to win my love.
The Hillbilly.
หนุ่มบ้านนอกที่ไม่เคยมีความรัก วันหนึ่ง เขาไปตกหลุมรักสาวงาม แต่เมื่อเขาลงมือทำภารกิจเพื่อพิชิตใจเธอ กลับถูกหนุ่มกล้ามโตตัดหน้าคว้าหัวใจเธอไปครอง
Ah, the monk.
นักบวชผู้ทะเยอทะยานที่อยากบรรลุธรรมขั้นสูงสุด แต่ในใจของเขานั้นเต็มไปด้วยกิเลสและตัณหา หรือจริงๆแล้วเขาเพียงแค่อยากมีอำนาจ
Oh, the adventurer.
ผู้เชี่ยวชาญด้านการสำรวจ ความทะเยอทะยานและความโลภที่มีมากเกินไป ทำให้ขัดแย้งกับเพื่อนร่วมทีมจนถูกไล่ออกจากทีม เธอจึงต้องการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า ความสำเร็จที่ผ่านมานั้น มาจากความสามารถของเธอเพียงคนเดียว
The scientist.
ผู้คิดค้นแหล่งพลังงานอันไม่มีที่สิ้นสุด แต่เมื่อความสำเร็จมาพร้อมกับข้อเสนอที่มากมาย เธอจะเลือกปล่อยให้ความโลภเข้าครอบงำ หรือแบ่งปันความสำเร็จที่ได้มานี้กับทุกคนบนโลก
Ah, the time traveler.
พนักงานออฟฟิศธรรมดาจากโลกอนาคต เธอใช้เครื่อง Time Machine เพื่อย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีต เพียงเพราะอยากหลุดพ้นจากความน่ารำคาญของเพื่อนร่วม งาน
It's you. I thought we fired you. <laughs>
The twins.
เด็กน้อยคู่แฝดที่เรื่องราวของพวกเขามืดมนที่สุด ความอยากรู้อยากเห็นนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดคิดในบ้านของพวกเขาเอง เมื่อเราผ่านบททดสอบทั้งหมด เราจะได้มาเผชิญ
Splendid!
หน้ากับคนเฝ้าประตูอีกครั้ง
That will look nice on the shelf. I don't think its rightful owner will miss it much.
ตรง จุดนี้ เราจะได้มีโอกาส แก้ไขความผิดพลาดในอดีต
Here you go.
และหลุดพ้นจากถ้ำแห่งนี้ หรือเราจะต้องติดอยู่ในถ้ำแห่งนี้ตลอดไป The Cave เป็นเกมที่มีจุดเด่นด้านการไขปริศนา และเนื้อเรื่องที่แฝงมากับข้อคิด ข้อเสียอย่างเดียวของเกมคงจะเป็นการที่เราจะต้องเล่นด่านที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักซ้ำๆ เพื่อที่จะเก็บเนื้อเรื่องของทั้ง 7 ตัวละครให้ครบ แต่โดยรวมแล้วถ้าคุณชอบเกมที่มีเนื้อเรื่องเข้มข้น มีปริศนาให้คิด และอยากสำรวจโลก ของเกมที่ไม่เหมือนใคร
Is also the thing to fear the most.
The Cave คืออีกเกมที่คุณ ไม่ควรพลาด
Others could not escape the destructive grasp of glory, greed, or vanity. What is your object of desire? What grasp does it have on your future? Have patience. You will be down here soon enough, and we'll see what you're capable of. There is no hiding from the cave.